คุณเคยเห็นบางสิ่งที่ไม่คาดคิดจนทำให้มุมมองของคุณต่อทั้งประเทศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหรือไม่ บางครั้งความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกไม่ได้มาจากประเทศที่ทรงพลังหรือโครงการมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ แต่มาจากสถานที่เงียบสงบที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อประเทศลาวประเทศที่ผู้คนส่วนใหญ่จดจำในฐานะประเทศแห่งความสงบความเรียบง่ายและความเงียบ ได้เปิดเผยสิ่งที่ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องหยุดและไม่เชื่อสายตาตัวเอง มันไม่ใช่แค่โครงการทางทหารทั่วไป แต่มันคือคำประกาศข้อความถึงโลกว่าผู้เล่นตัวเล็กที่สุดก็สามารถเขียนกฎของอำนาจขึ้นใหม่ได้ อยู่กับฉันจนจบวิดีโอนี้ เพราะสิ่งที่ฉันจะบอกคุณอาจเปลี่ยนความคิดของคุณเกี่ยวกับอำนาจทางทหาร นวัตกรรมและความหมายที่แท้จริงของความแข็งแกร่งลาวไม่เคยเป็นประเทศที่ครองพาดหัวข่าว มันเป็นประเทศเล็กไม่มีทางออกสู่ทะเล และสงบสุขเป็นสถานที่ที่ผู้คนไปเยือนเพื่อชมวัดวาอาราม วัฒนธรรมและธรรมชาติไม่ใช่ขีปนาวุธ หรือการทดลองทางทหารแต่ภายใต้ภาพลักษณ์อันสงบปี สองพันยี่สิบห้า กลับกลายเป็นปีที่ลาวแสดงให้เห็นว่ามีมากกว่าความงามมันมีสมองกลยุทธ์และความทะเยอทะยาน และทั้งหมดเริ่มต้นจากแนวคิดกล้าที่ว่าถ้าเราสามารถสร้างบางสิ่งที่ทรงพลังราคาถูกและฉลาดพอที่จะทำให้ผู้บุกรุกต้องคิดทบทวนอีกครั้งได้ละนี่ไม่ใช่ความฝันพันล้านดอลลาร์ที่ถูกสร้างโดยผู้รับเหมาหรือนักลงทุนจากต่างประเทศ แต่มันเกิดขึ้นภายในประเทศออกแบบโดยวิศวกรนักวิทยาศาสตร์และนักยุทธศาสตร์ชาวลาวที่เชื่อว่าเทคโนโลยีไม่จำเป็นต้องแพงถึงจะมีประสิทธิภาพ รัฐบาลได้ลงทุนอย่างเงียบในโครงการลับขนาดเล็กที่มีเป้าหมายในการพัฒนาอาวุธป้องกันประเทศซึ่งสามารถปกป้องประเทศได้ โดยไม่ทำให้เศรษฐกิจล่ม ระบบที่พึ่งพาความแม่นยำความฉลาดและความยืดหยุ่นมากกว่าขนาดและเมื่อมันถูกเปิดเผยในที่สุด โลกทั้งโลกก็ไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่เราทำได้ด้วยทรัพยากรที่จำกัดขนาดนี้อาวุธนั้นเองไม่ได้ใหญ่โตหรือโดดเด่น มันไม่ส่งเสียงคำรามเหมือนเครื่องบินรบหรือสั่นสะเทือนเหมือนขีปนาวุธ แต่มันทรงพลังอย่างน่าทึ่ง มีขนาดกระทัดรัดเคลื่อนที่ได้ง่ายและฉลาดอย่างเหลือ เชื่อมันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ โดรนและการออกแบบแบบแยกส่วนที่ทำให้สามารถทำงานได้หลายรูปแบบทั้งการลาดตระเวน การล็อกเป้าหมาย และแม้แต่การป้องกันตนเองมันเหมือนลูกผสมระหว่างฝูงโดรนกับระบบป้องกันขีปนาวุธแบบพกพา แต่สร้างขึ้นด้วยงบประมาณเพียงเสี้ยวเดียวความอัจฉริยะของมันอยู่ที่ความเรียบง่าย มันไม่จำเป็นต้องเหนือกว่า มันแค่ต้องฉลาดกว่าเมื่อประเทศลาวสาธิตระบบนี้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ผู้สังเกตการทางทหารจากทั่วเอเชียต่างสงสัย ประเทศเล็กๆอย่างลาวจะสร้างสิ่งที่มีความหมายในสงครามยุคใหม่ได้อย่างไร แต่เมื่อการสาธิตเริ่มขึ้น ความสงสัยก็กลายเป็นความเงียบเป้าหมายถูกตรวจจับล็อก และทำลายด้วยความแม่นยำเกือบสมบูรณ์แบบ ระบบประสานการทำงานระหว่างโดรนหลายตัว และหน่วยภาคพื้นดินแบบเรียนไทย โดยใช้การสื่อสารด้วย ถ้ามันมีขนาดเล็ก แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อผู้ชมทั้งผู้เชี่ยวชาญ เจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนต่างตกตะลึง บางคนถึงกับเรียกมันว่าการป้องกันผี เพราะมันแทบจะมองไม่เห็นจนกว่าจะโจมตีสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าประหลาดใจคือค่าใช้จ่าย ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านใช้เงินหลายร้อยล้านในการสร้างระบบที่คล้ายกันลาวกลับสร้างได้ในงบไม่ถึง สิบ ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้เพียงอย่างเดียวก็ทำให้หลายคนสงสัยว่า มันเป็นไปได้อย่างไรคำตอบคือนวัตกรรมที่เกิดจากความจำเป็น ลาวไม่มีทุนมหาศาลจึงเน้นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด พวกเขาใช้เทคโนโลยีเชิงพาณิชย์ซ้ำ ดัดแปลงกรอบงานฮาแบบ Open Source และผลิตฮาร์ดแวร์ในประเทศทุกชิ้นส่วนมีหน้าที่ของมันไม่มีของฟุ่มเฟือย ไม่มีส่วนเกินมีแต่ความแม่นยำ หลังจากการเปิดเผยโครงการนี้เริ่มสร้างกระแสลั่นบในแวดวงความมั่นคงของอาเซียนนักวิเคราะห์จากสิงคโปร์ ไทยและเวียดนามเริ่มศึกษาภาพบันทึก และรายงานพยายามทำความเข้าใจว่าลาวทำได้อย่างไร มันมีความช่วยเหลือจากต่างชาติหรือไม่ หรือเป็นความร่วมมือแบบลับ แต่ผลการสืบสวนยืนยันว่ามันสร้างด้วยชาวลาวจริงๆประเทศเล็ก งบประมาณเล็กแต่ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ และตรงนี้เองที่เรื่องราวเริ่มเปลี่ยน เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความภาคภูมิใจทางทหาร แต่มันคือเรื่องของความเคารพมานานหลายทศวรรษลาวถูกมองว่าเป็นเพื่อนบ้านที่เงียบสงบเป็นประเทศที่หลีกเลี่ยงความขัดแย้งในภูมิภาค แต่ปี สองพันยี่สิบห้า ได้เปลี่ยนภาพนั้นในชั่วข้ามคืนสมดุลของอำนาจในอาเซียนไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดอีกต่อไป แต่มันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ลาวได้พิสูจน์ว่าความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์สามารถทำให้สนามแข่งขันเท่าเทียมได้ ทันใดนั้นทุกประเทศเริ่มตระหนักว่านวัตกรรมอาจเป็นอาวุธรูปแบบใหม่ของอิทธิพลเบื้องหลังโครงการ วิศวกรหัวหน้าทีมได้อธิบายภารกิจของพวกเขาว่าเป็นการสร้างการยับยั้งผ่านความชาญฉลาด พวกเขาไม่ได้ต้องการข่มขู่ใคร พวกเขาเพียงต้องการให้ไม่มีใครประเมินค่าลาวต่ำอีกต่อไป และภารกิจนั้นประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม รายงานหลายฉบับแสดงให้เห็นว่ากองทัพที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคยังต้องให้ความสนใจบางประเทศเริ่มปรับกลยุทธ์การป้องกันของตนเอง ยอมรับว่ายุคของระบบขนาดเล็กแต่ฉลาดได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นก็คือลาวไม่ได้กักเก็บเทคโนโลยีนี้ไว้แต่เพียงลำพังพวกเขาเปิดโอกาสให้ประเทศเพื่อนบ้านร่วมมือ โดยเสนอแบ่งปันชิ้นส่วนและการวิจัยเพื่อการใช้งานในทางสันติเช่น การลาดตระเวนชายแดนการรับมือภัยพิบัติ และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการเคลื่อนไหวนี้ทำให้เรื่องราวพลิกจากความหวาดกลัวกลายเป็นความชื่นชม แทนที่จะมองว่าลาวเป็นภัยคุกคามประเทศในอาเซียน เริ่มมองว่าลาวเป็นพันธมิตรประเทศที่นำสิ่งมีค่ามาสู่โต๊ะการเจรจาระดับภูมิภาค แต่ต้องไม่เข้าใจผิด อาวุธของลาวในปี สองพันยี่สิบห้า คือสิ่งที่เปลี่ยนเกมมันไม่ใช่สิ่งที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่เสียงดังที่สุด และไม่ใช่สิ่งที่แพงที่สุด แต่มันคือสิ่งที่ฉลาดที่สุด มันแสดงให้โลกเห็นว่านวัตกรรมไม่จำเป็นต้องมาจากประเทศยักษ์ใหญ่ บางครั้งมันก็มาจากมุมเล็กๆที่ไม่มีใครคาดคิดลองคิดดูสิว่าครั้งสุดท้ายที่คุณได้ยินว่าประเทศกำลังพัฒนาขนาดเล็ก สร้างสิ่งที่ทำให้มหาอำนาจต้องหยุดและคิดทบทวนกลยุทธ์ของตนคือเมื่อไหร่ นี่แหละคือช่วงเวลานั้นหลังจากการทดสอบวิดีโอของระบบนี้ก็กลายเป็นกระแสไวรัลทางออนไลน์อย่างรวดเร็ว แฟนคลับด้านการทหารบล็อกเกอร์เทคโนโลยีและนักวิเคราะห์เริ่มแยกวิเคราะห์ทุกเฟรมอย่างละเอียด บน YouTube มีคลิปชื่อว่าอาวุธลาว สอง พันยี่สิบห้า ที่ทำให้เอเชียช็อกมียอดเข้าชมเป็นล้านความคิดเห็นเต็มไปด้วยความไม่เชื่อทำได้ยังไงนี่คือวิศวกรรมระดับใหม่นี่อาจเปลี่ยนหน้าอาเซียนไปตลอดกาลและความจริงก็คือมันเปลี่ยนจริงๆคุณเห็นไหมว่านี่ไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองทางจิตใจมานานหลายปีประเทศเล็กๆในภูมิภาคนี้ยอมรับความคิดที่ว่าพวกเขาจำเป็นต้องพึ่งพามหาอำนาจเพื่อความมั่นคงแต่ลาวได้ทำลายความเชื่อนั้นมันแสดงให้เห็นว่าความเป็นอิสระสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ด้วยอำนาจแต่ด้วยความฉลาดความคิดมูลค่าล้านดอลลาร์สามารถเอาชนะงบประมาณร้อยล้านดอลลาร์ได้หากใช้อย่างชาญฉลาดนั่นไม่ใช่แค่นวัตกรรมแต่มันคือการปฏิวัติลองคิดถึงผลกระทบในระดับโลกดูสิในยุคที่ประเทศต่างต่อแข่งขันกันใช้เงินอย่างบ้าคลั่งเพื่อพัฒนาอาวุธลาวกลับเดินในทางตรงกันข้ามแสดงให้เห็นว่าความคุ้มค่าและความคิดสร้างสรรค์สามารถนิยามการป้องกันสมัยใหม่ๆได้มันเหมือนดาวิดที่เขียนกฎใหม่ในการต่อสู้กับโกลิอาทและนั่นคือเหตุผลที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกเริ่มเรียกเราว่านักนวัตกรรมผู้เงียบงันแห่งปี สองพันยี่สิบห้า พูดถึงในเวทีการป้องกันทั่วโลกสิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นคือข้อความเบื้องหลังทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องของการอวดอำนาจทางทหารแต่มันคือเรื่องของความภาคภูมิใจในชาติแนวคิดที่ว่าประเทศเล็กก็สามารถยืนหยัดได้หากกล้าที่จะคิดแตกต่างวิศวกรที่สร้างระบบนี้ทำงานอย่างหนักในยามค่ำคืนไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเงินแต่ด้วยแรงบันดาลใจความปรารถนาที่จะทำให้ประเทศของพวกเขาพึ่งพาตัวเองได้และนั่นแหละคือพลังที่แท้จริงของโครงการลาวปี สองพันยี่สิบห้า มันไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือหลักฐานว่าความเชื่อและความคิดสร้างสรรค์สามารถขยับภูเขาได้กลางปี สองพันยี่สิบห้า ลาวได้เข้าสู่สิ่งที่บางคนเรียกว่ายุคใหม่แห่งการป้องกันประเทศในอาเซียนเริ่มนำโครงการลาวมาเป็นกรณีศึกษาในเรื่องนวัตกรรมที่คุ้มค่าประเทศที่มีงบประมาณจำกัดเช่นเมียนมาและฟิลิปปินส์เริ่มตั้งคำถามว่าถ้าลาวทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้และนั่นคือส่วนที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องนี้มันสร้างแรงบันดาลใจมันแสดงให้โลกเห็นว่าผู้นำไม่ได้หมายถึงการครอบงำเสมอไปแต่มันหมายถึงการเป็นแบบอย่างลาวไม่จำเป็นต้องตะโกนเพื่อให้คนได้ยินมันเพียงแค่ลงมือทำและการกระทำนั้นดังกว่าคำโฆษณาใดแต่ดังนั้นเมื่อคุณมองไปที่ภูมิทัศน์ทางการเมืองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จงจำไว้ว่าประเทศที่เงียบที่สุดนี้แหละที่สร้างคลื่นลูกใหญ่ที่สุดไม่ใช่ด้วยเงินไม่ใช่ด้วยขนาดกองทัพแต่ด้วยนวัตกรรมความฉลาดและความกล้าอย่างมหาศาลแล้วประเทศที่ผู้คนแทบไม่เคยนึกถึงกลับได้เตือนโลกว่าความแข็งแกร่งไม่จำเป็นต้องสวมเกราะเสมอไปบางครั้งมันมาในรูปแบบของความถ่อมตนและวิสัยทัศน์เพื่ออนาคตและนั่นคือความงดงามของเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่มันคือเรื่องของความเป็นไปได้เรื่องของผู้ที่ถูกมองข้ามแต่สามารถลุกขึ้นเรื่องของผู้ที่ถูกประเมินต่ำแต่กลับสร้างความประหลาดใจและเรื่องของการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้อาวุธลาวปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงทำให้ผู้คนไม่ทันตั้งตัวแต่มันปลุกให้พวกเขาตื่นเพราะสุดท้ายแล้วความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการเป็นใหญ่แต่มันมาจากความกล้าที่จะฝันแม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อและลาวในปี สอง พันยี่สิบห้า ก็ทำสิ่งนั้นสำเร็จ พวกเขาฝันพวกเขาสร้าง และพวกเขาทำลายความคาดหวังทั้งหมด และเมื่อเรื่องราวนี้มาถึงตอนจบ จงจำไว้อย่างหนึ่งว่าการปฏิวัติครั้งต่อไปอาจจะไม่มาจากประเทศที่คุณคาดคิด แต่มาจากที่ที่เงียบสงบ ที่ที่ไม่มีใครคาดหวังที่ที่เหมือนกับเราดังนั้นหากคุณชอบเรื่องนี้กดถูกใจแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่ชอบเรื่องราวแห่งนวัตกรรมและความกล้า และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวเชิงลึกเกี่ยวกับความก้าวหน้าที่คาดไม่ถึงของโลก เพราะเชื่อฉันเถอะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งต่อไปของโลกอาจกำลังเกิดขึ้นอยู่ในที่ที่คุณไม่เคยนึกถึง และนี่คือเรื่องราวของลาว สองพันยี่สิบห้า อาวุธที่ทำให้ทุกคนไม่ทันตั้งตัดวิทยุ